กลับเข้าสู่รายการสู้ชีวิตพิชิตกีฬากับพี่เชาชาวลิตย่อมดอนหน้าจอช่อง T Sports 7ตัวจริงเรื่องกีฬาตรงนี้และในช่วงเวลาขณะนี้เราไปนั่งพูดคุยกับคณะบุคคลที่จัดการแข่งขันฟุตบอลระดับเยาวชนขยายไปทั่วประเทศไทยในขณะที่องค์กรของพวกเขาอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ
บังเอิญว่าผมเองโชคดีที่ได้ร่วมทำงานกับท่านหม่อมหลวงปานวาดสุขสวัสดิ์แล้วก็ได้เป็นที่ปรึกษาสำนักงานเลขานุการสำนักของหม่อมปานวาดนะครับ
เหมือนเสื้อที่โชว์อยู่ขนาดนี้
ใช่ครับเหมือนเสื้อที่กำลังใส่อยู่
สานฝัน
เผื่อน้อง
เพื่อน้อง
ใช่ครับ จัดเป็นกิจกรรมครับ ไม่ว่าจะเป็นการมอบโอกาส มอบทุนการศึกษา ซึ่งตอนนี้เดินทางมาถึง4ภาคแล้ว ครับกำลังจะเข้าสู่ภาคที่5แล้ว
แล้วรอบสุดท้ายประเทศไทยเตะที่ไหน
ตอนนี้ดิวหลาย ๆ ที่อยู่ครับ ก็ยังเอาไว้เซอร์ไพรส์น่าจะเป็นสนามที่มาตรฐานที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ใช่ครับ
มันก็ต้องกลับไปเตะที่อุบลนั่นแหละหรือไง
ไม่ครับ ในกรุงเทพครับ
อาจจะเป็นสนามในกทราชมังคลา
ใช่ครับ อาจจะเป็นใช่ครับอาจจะเป็นสนามเทพหัสดินศุภาลัยก็ได้ครับก็ต้องรอดูว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่ของกระทรวงต่างๆ
ประมาณนี้
จะให้โอกาสเรามากน้อยเพียงใดครับ
ตอนนี้ผ่านไป4ภาค
ใช่ครับ
ภาคสุดท้าย
ก็เหลือที่
ทั้งหมดกี่ภาค
มีภาคอีสานครับ คัดเลือกไปแล้ว
อีสานใต้
ใต้
เสร็จแล้ว
กลาง
กลาง
เหนือ
เหนือ
และตะวันออกครับ
ตะวันออก
ไปช่วยเหลือสังคมบ้าง ให้โอกาสบ้าง สานฝันแล้วก็เพื่อน้องแล้วก็ต้องเผื่อเขาด้วยอะไรประมาณนี้ครับ ถ้ามองในคนเริ่มต้นเนี่ย ผมรู้สึกว่าวันนี้ระยะเวลาไม่ถึงครึ่งปีอะเราก็มีคนติดตามพอสมควร แล้วทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันยกตัวอย่างเช่นภาคอีสาน ทีมที่เป็นตัวแทนก็คือสวาทแคท
อ๋อสโมสรมาเลย
ทีมที่เป็นตัวแทนบางทีมก็คืออย่างวีซ่าอย่างเงี้ยโค้ชคัมเบะก็เคยอยู่สวาทแคทมาก่อน ก็มาทำทีมเยาวชนในพื้นที่ภาคอีสาน เช่นเดียวกับภาคกลาง ตัวแทนภาคกลางก็จะเป็นสโมสรราชบุรีอย่างเงี้ย ราชบุรีมิตรผล ก็จะเป็นตัวแทนเข้ามา โรงเรียนอบจราชบุรีเงี้ย
โหทีมดังๆนั่นเลยนะ
ใช่ครับ แล้วส่วน ภาคใต้ก็จะเป็นโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์
ครับผม สุราษฎร์เต็งเทพมิตรพวกนี้เหรอ
ใช่ ใช่ครับ ก็จะเป็นกลุ่มเหล่านี้คือมันก็เป็นทีมที่มีชื่อเสียงในวงการฟุตบอลของเมืองไทยอยู่แล้ว
ถ้าเป็นพวกเยาวชนก็จะพวกนี้เข้ามาตลอดแหละ
ใช่ครับ ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีที่โครงการเราได้รับผลตอบรับนะครับ
ในส่วนของหม่อมล่ะหม่อมท่านให้แนวทางไงบ้างในการจัด
คือในส่วนของหม่อมหลวงปานวาดเนี่ยเราก็จะเน้นในการ สร้างโอกาส แล้วก็สานฝันให้เด็กๆเยาวชนในประเทศไทย ซึ่งหม่อมเองก็เพิ่งมาลุยในวงการกีฬาเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ เพราะหม่อมเนี้ยจะอยู่ในวงการบันเทิงบ้าง วงการมอบเกียรติบัตรมอบเกียรติยศอะไรให้กับผู้คนในแวดวงต่างๆ ในช่วงนี้หม่อมท่านก็มาลุยเรื่องกีฬาด้วย ก็ถือว่า ท่านให้ความสำคัญกับเยาวชน ในประเทศไทยเราว่าเยาวชนรากหญ้าเนี่ยยังขาดโอกาสอีกเยอะเลยที่เขาไม่มีเวทีได้เล่น นะครับก็อย่างน้อยมีเวทีปุ๊บยังมีเวทีมาต่อด้วยคือบางครั้งเตะจบแล้วก็คือจบเลยแต่ไม่มีเวทีมารอบประเทศบางทีมเนี่ยยกตัวอย่างเช่น เชียงราย ภาคเหนือก็จะเป็นทีมน้องใหม่จากเชียงใหม่ซึ่งมีโค้ชปองมีทีมงานใหม่ๆขึ้นมาแล้วก็สามารถทำทีมผ่านเข้ารอบมาได้นะครับก็จะเป็นทีมดาวรุ่งอย่างเงี้ยเราก็จะได้เห็นหลากหลายมุม เขาก็ได้เจอทีมชั้นนำไง
เออ
เช่นภาคกลางก็มีราชวินิตมัธยม ราชวินิตมัธยมก็เป็นโรงเรียนฟุตบอลอยู่แล้วก็เป็นโรงเรียนฟุตบอลฟุตซอลเพิ่งทำ MOU
รู้จักใช่ไหมรู้จักใช่ไหมโรงเรียนนี้เก่งเก่งเอาเหรอ
รู้จักผมก็จบเทพศิรินทร์ <laughs> โรงเรียนราชวินิตมัธยม
เก่งโรงเรียนนี้เก่ง อ่าเคยไปสัมภาษณ์มาแล้วเก่ง
ก็ ใช่
พูดใช่ไหม
เป็นตัวแทนรอบภาคกลางใช่ครับแต่ผมก็พยายามว่าพอมีเพื่อนมีฝูงมีพี่มีน้องช่วยเหลือกันบ้างก็เหมือนเจอพี่เชาอ่ะพี่เชาช่วยจัดกิจกรรมหน่อยสิช่วยนู่นช่วยนี่หน่อยสิเพราะทุกวันเนี้ยปัจจัยคือสิ่งสำคัญนะในการสร้างกิจกรรมต่างๆอ้าวยกตัวอย่างเช่นจัดแข่งขันฟุตบอลมีไลฟ์สด
อืม
ก็ต้องจ่ายตังค์ มีผู้ภาค
ผู้ตัดสินผู้ตัดสิน
ผู้ตัดสินก็ต้องจ่ายตังค์
มีการเตรียมสิ่งต่าง
ใช่ ผมถามหน่อยว่า วันนี้หลายคนบอกว่าทำกีฬาจัดกีฬา มันได้ตังค์ ผมคนหนึ่ง ที่ตอบไปเลยว่าไม่มีทางได้ตังค์หรอก
ๆเออ
อ้าวทีมงานอยากกินอะไรก็ต้องได้กินนะพี่
อืมอืม
คือทีมงานผมบอกคำเดียวว่านะเขามีความสุขอย่างกรรมการตัดสินเนี่ยเขามีความสุขเพราะทุกคนมีการมีงานทำหมดแล้ว
อืม
ไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้ลำบากแต่เจียดเวลาในศุกร์เสาร์อาทิตย์
อืม
แต่ละสัปดาห์เนี่ยไปตัดสินกีฬา
อืม
ไปจัดกิจกรรมให้เด็กๆต่างจังหวัด
อืม
นี่มันคือสิ่งที่ทุกคนทำงานเป็นทีมไงผมไม่สามารถเดินคนเดียวได้ วันนี้อาจมีผมวันข้างหน้าไม่มีผมทีมงานก็ยังมีอะไรสมมุติ คือมันเป็นเรื่องสมมุติที่เกิดขึ้นมาว่า วันนี้เราสร้างได้แต่อนาคตเราจะทำให้มันยั่งยืนได้ยังไง ผมไม่อยากสร้างแค่ว่าปีนี้สร้างเสร็จปีหน้าไม่มี ผมอยากให้มีปีนี้ปีต่อๆไปคือให้มันเป็นที่จดจำว่าเฮ้ยมาปีนี้ต้องมีรายการนี้เล่น
ทีนี้โครงการที่เราบอกว่ามอบอุปกรณ์กีฬาให้กับเด็กต่างจังหวัดเนี่ยหม่อมหลวงปานวาดนะท่านไปที่ไหนบ้างตอนนี้เริ่มจังหวัดไหนอำเภอไหนแล้วภาคไหนบ้างแล้ว
คือตอนนี้ที่เราได้ไปร่วมกันเนี่ยที่หม่อมหลวงปานวาดไปกับเราเนี่ยก็ได้ไปทั้งโคราชเราก็ไปมอบอุปกรณ์ให้โรงเรียนคนตาบอด โรงเรียนคนตาบอดนครราชสีมาเราเนี่ยก็ไปเลี้ยงอาหารกลางวันซึ่งหม่อมเนี่ยร้องไห้โอ้โหในสิ่งที่ไม่เคยเจอความสงสารนะพี่คนกินข้าวไม่ได้ขนาดเราสายตาดีกินข้าวยังยุ่งยากเลยอะไรอย่างเงี้ย นั่นก็คือสิ่งที่ท่านโหรู้สึกว่า เฮ้ย ครั้งหนึ่ง ที่เราเกิดมาเป็นคนไทยเนี่ย ก็ได้ช่วยเหลือเพื่อนพ้องมนุษย์ด้วยกัน เด็กๆเหล่านี้อย่าลืมนะว่าเขาเรียนหนังสือได้เขาพูดได้เขาเขียนได้เขาอาจจะเป็นอนาคตที่ดีของประเทศก็ได้ แค่เขามองไม่เห็นคือบางคนความสำเร็จของคนเนี่ยในความคิดผมนะ ความสำเร็จของคนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเรามีเงินเยอะ
เออ
แล้วจะหาว่าเราสำเร็จยกตัวอย่างพี่ทำพิธีกร นี่คือความสำเร็จในด้านของพี่นะ นี่คือความสำเร็จ เช่นคนขายกาแฟก็คือความสำเร็จ คนสวนก็คือความสำเร็จของเขา ก็อยากฝากถึงพี่น้องประชาชนในประเทศไทย ให้มาร่วมกันสนับสนุน ไม่ว่าคุณจะช่วยมาในรูปแบบอะไรก็ตามเพราะผมบอกกับทีมงานผมนะบางภาคอ่ะมีทีมสัก10ทีม20ทีมเฮ้ยจัดไหมจัดไหมมันน้อยไงพี่ค่าน้ำมันรถไปยังไม่ได้เลยแต่ผมบอกว่า1ชีวิตมีค่าพี่ต่อให้เราเติมน้ำมันรถไปแค่ไหนเราก็ต้องเติม1ทีมก็มีค่า2ทีมก็มีค่าฉะนั้นแล้วเราต้องไม่ทิ้งคนที่เขาอยากมา เราจะทำอย่างต่อเนื่องและก็เป็นโครงการที่ดีให้กับประเทศชาติต่อไปแล้วก็ฝากติดตามได้ทางแฟนเพจ Facebook นะครับโครงการสานฝันเผื่อน้องสานฝันเพื่อน้องจะมีอัปเดตข่าวสารทุกวันไม่ว่าจะเป็นการขอสนับสนุนอุปกรณ์กีฬาตามโรงเรียนต่างๆในพื้นที่เพราะต้องทำหนังสือเข้ามาถึงโครงการและก็มาร่วมกันสานฝันเด็กเยาวชนในเมืองไทย ไปเป็นอนาคตที่ดีของประเทศชาติต่อไปครับ
เราขอขอบคุณคณะบุคคล และสมาคมกีฬาอำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ก็ขอให้รายการนี้ประสบความสำเร็จครับ